สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสูตร ดับสิบล่าง คือเก่าเนาะพี่น้อง งวดหนึ่งมิถุนาที่ออกเนาะ ออกเข้าไปที่ ศูนย์เก้า ดับสิบล่างของเขาดับที่เลขแปดกับเลขหนึ่งเนาะ สองตัว ถือว่าผ่านอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งมิถุนา ต่อไป สิบหกมิถุนาเนาะ สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขดับ ดับอยู่ที่เลข เก้า เก้ากับสองเนาะ สูตรเฮ็ดจั่งใดก็เคยบอกกันก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ ว่าที่มาของเลขดับสิบล่าง มาจากไส ซึ่งนี่ตามที่ผ่านเนี่ยผ่านมาจังหวัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ดับสิบล่าง เข้ามาแล้วเก้างวด ซึ่งผ่านตลอดยังไม่มีงวดไหนหลุด ซึ่งงวดล่าสุดนี่เนาะพี่น้องทำแล้วได้เก้ากับสอง เก้ากับสองจะไปต่อหรือหลุด เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันเนาะพี่น้อง สิบหกมิถุนาดับสิบล่างเก้ากับสองโอเค คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ